หลวงลุงไปที่บ้านปากพาง ตำบลปากลาย เมืองไซบุรีประเทศลาว ที่เกิด สงคราม หมู่บ้านร่มเกล้า ไปเห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่ง สวยมากสูงขาว แต่แขนแกสั้นแค่นี้ แขนแกสั้นแค่นี้ มีนิ้วมือ สั้นๆน้อยๆเวลากินแกก็จับกินอย่างนี้สั้นๆแขนกุดหางมีนิ้ว ก็นึกแปลกใจแต่ทางร่างกายนี่สูงขาว เคยถามชาวบ้านว่าทำไมพ่อแม่เขาเป็นอย่างนั้นไหม เขาก็บอกว่าพ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้ดีมากเป็นคนที่มีรูปพรรณสันฐานงดงาม แต่ว่า คงจะเป็นที่บาป บาปอะไร เมื่อ เด็กคนนี้ตั้งท้องแม่เขาตั้งท้องเด็กคนนี้พ่อเขาเป็นนายพรานป่า ประเทศลาวสัตว์ป่าเยอะ ทีนี้เขาไปทำไร่ปลูกแตงปลูกฟัก ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวโพด ลิงป่ามันเยอะ มันมากิน กินมันกินชิบหายเลยลิงกิน เอามากัดคำเดียวนึงแกงถิ่ม ข้าวโพดหักหน่วยใหม่ เขาก็โกรธ อยากจะฆ่าลิงเนี่ย ทำอย่างไร ถ้าไปมันก็วิ่งหนี ยิงไม่ทันบ้าง วันหนึ่งเขาก็เลยฉลาดขึ้นมาเขาทำคอกใหญ่ๆเอาแตงสุกเอาฟักทองเอาแตงโมเอาอะไรไปล้อมไว้ มันก็เข้าไปเป็นฝูง พอเข้าไปแล้วมันก็ลั่นตับ ขังลิงเอาไว้ บังเอิญว่าแกไปเห็นแล้วแกโกรธมากแกก็เอาหน้าไม้เนี่ยยิงทีละตัวทีละตัว ลิงก็ตายไป ทีนี้มีลิงตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียว แกบอกว่าตัวนี้ไม่ยิง เอาให้มันไปไล่เพื่อนมัน แกก็เอาบ่วงแย่เข้าไปไปคล้อง ดึงมันมา จับมาได้ก็มาตัด ตัดมือมัน ไม่ให้มันจับต้นไม้ตัดมือตัดมือ แล้วแกก็ปล่อยไป ลิงตัวนี้วิ่งไปถึงต้นไม้ก็ขึ้นไม่ได้เพราะนิ้วมือมันไม่มี บางทีมันก็เอาแต่ขาขึ้นไปไปหน่อยหนึ่งก็ตกลงมา แกก็หัวเราะชอบใจ ต่อมาไม่นาน เมียแกก็คลอด ออกมาเป็นลูกผู้หญิง แต่ปรากฏว่าแขนสั้นนิดเดียว ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้นี่บาปกรรม มันอาจจะเป็นได้ที่บอกกรรมพันธุ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์บางทีพ่อแม่ทำบาปทำกรรม ปฏิสนธิวิญญาณที่อยู่นั้นรองรับกรรมอันเป็นเผ่าพันธุ์นั้นไปด้วย เพราะเหตุนั้นจิตนี้นะ มันไม่ตาย พวกเราเกิดมานี่มีบุญหลายนะ ตาก็ไม่บอดสักคน หูก็ไม่